เออ
เขาตื่นแล้วตื่นแล้ว
โอเคมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สรุปวันนี้ยังไงกางเกงสวยหรือคนสวย
มีคนได้ยินว่าหมีชอบมีหมีพูดเหรอใช่กางเกงสวยคนก็สวย
เอ
เออ
อแล้วคนสวยล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างวันเนี้ยเหรอคะ
ใช่ตื่น
สวยเหมือนกันค่ะหนูหนูไม่ได้นอนค่ะไม่ได้ตื่น นอนแล้วตื่นแล้วค่ะวันนี้สดใสค่ะ
วันนี้เขาเท่ไหมคะ
ไอ้เฮ้ยวันนี้พูดมีวัน
วันนี้เขาหวานกว่าหนูอีกนะ
อ่า
ใช่ไหม
ชิมแล้วเหรอหรือว่าหวานกว่าเฮ้ย
แล้วมีแต่อะไรล่อแหลมล่อแหลมทั้งนั้นเลย
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย จะถามว่าเขาบอกว่าหวานอ่ะวันนี้เขาหวาน
หมายถึงว่าลุคไงดูหวาน
เออเราเป็นคนหวานหวานที่ทำ
เออก็หวานนี่ไง
เป็นดาราค่ะ
โอเคโอเคโอเคอะ
เป็นไงคะสองคิวไปแล้ว
โอเคของคิวไปแล้วโหอีกอีกเยอะเลย <laughs> อีกเยอะเลยแต่ว่าจะได้ดูแล้วเนาะเดือนหน้าแต่ว่าเริ่มเพิ่งเริ่มไป ตั้งแต่เริ่มคิวหนึ่งคิวสองอะบอกเลยว่า ทุกคิวที่มี
เป็นยังไง
การจีบ เนี่ยเป็นคนจีบแล้วนี่รู้สึกว่าตอนแรกคิดว่าไม่คิดว่าจะเป็นคนจีบขนาดนี้แต่พอตอนเล่นคือแบบมันคือขนาดนั้นเลยอ่ะ
แล้วปกติเราเป็นคนจีบเราเป็นคนจีบคนก่อนหรือคนจีบ
มันคือแบบ ไม่ได้จีบแบบ ไม่อย่างเงี้ยหมีเป็นคนเขาไปเนียนเป็นคนแบบ
เรียนยังไงไหนแสดงให้ดู
เนียน <laughs> ก็แบบนี้ไง
รอบนี้ไม่เนียนเลยหมายถึงว่า
เนี่ยเห็นป่ะเราก็ไม่ได้รอดแหละเราก็รอด
ก็แบบหมีแค่จะบอกว่าแบบเนี้ยมาถึงถ้าหมีจะจีบใครสักคนหมีจะเนียนไปเป็นแบบเป็นคนกลุ่มเดียวกับเขาก่อนเป็นเพื่อนเขาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเรื่องเขา
ใช่หมีจะไม่ใช่แบบยายคนไอวิกาที่แบบ
เราค่อยเลือก
ไอวิกาอะไรเธอผสมกันแล้ว
เออใช่ไอวิกา
ไอวาลินกับไอวิกา
รู้แหละว่ามันขาว
คือทุกคนต้องไปรอดูอ่ะคือไอวาลินมันมีความเบียวอ่ะเขาเรียกว่าอะไรแบบ
ไม่ได้มีความแบบ ขอหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช
ขออะไรเลย่ล่ะ
ขอ
ขอเลข
ขอ
สายตาเขาจะแบบเซ็กซี่อ่ะสายตาเขาจะแบบว่า
ใช่ค่ะ มันต้องต้องต้องให้มีรู้สึกเขินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วปกติเราเป็นยังไงคะ
อืม เราเขินค่ะแต่ว่าเป็นไอมารีเราเขินไม่ได้เราต้องแบบจ้องตาแข่งกับเขาแล้วก็แบบ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยตกหลุมรักฉันสิชอบฉันสิ
เราเป็นยังไง
ของซ่าก็คือ เรื่องนี้หนูแบบ เฮ้ยไม่อยาก spoil แล้วพูดอะไร
เออพูดพูด
ดูใสๆแบบถูกจีบไม่รู้ตัวอย่างงี้ป่ะ
อ่าใช่ใช่หนูหนูคิดว่าน่าจะแบบรู้ตัวแหละแต่ว่า ไม่ได้อยากปักใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้เริ่มมาแบบว่าเออชอบเขาตั้งแต่แรกเรามาแบบในเรื่องของธุรกิจอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันแล้วด้วยสายตาคำพูดอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเข้าหาเรา
อืม อืม อืม
แล้วปกติเราเป็นคนชอบผู้หญิงหรือว่าชอบผู้หญิง
ชอบถูกจีบดิหนูไม่เคยจีบใครเลยชีวิตนี้
แล้วเวลาโดนจีบมันจะแบบเราเรื่องจะมีอาการยังไง
มันก็มันก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าอาการเป็นยังไง
เอา อาการเป็นไงอ่ะเวลาคนโดนจีบก็เขินเขินมันมีอะไรแล้ว
เขินเขิน
ที่ถามว่าทุกวันโดนจีบเป็นยังไงอ่ะ
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เอาพูดไม่ค่อยรู้เรื่องพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
ที่ให้เราถามเขาว่าทุกวันโดนจีบเป็นยังไง
เขาไม่รู้
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะใช่
คนโดนจีบไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกคนนี้มันไม่รู้เรื่อง
เออ คืออะไรสมองที่หรอ โอ้ยเธอไม่รู้ได้ไงอ่ะ
เปล่าแค่บอกว่าผม
สมองเธอดีเหรอ
ผมยาวเกินแค่อย่างนี้
เดี๋ยวก็หาว่าเธอล่ะ
อ๋อเหรอ
นี่ในเรื่องมันบทมันค่อนข้างจะแบบชอบมากหน้าหนูจะแบบ
เออใช่ ใช่เขาเหมือนแบบพอมันเป็นคู่แข่งแล้วพอโดนโดนคนหนึ่งจีบอะแล้วเหมือนไม่ยอมรับอะเป็น
เนี่ย
feel เนี้ยฉันฉันจะเรื่องเรื่องอะไรฉันจะต้องแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เขาจอยมากเลยนะการเล่นบท
เขาจอยเขาจอยเขาชอบเขาเป็นตัวเองสูงมากค่ะ
จอยกีโอ้โหโอ้โหก็จะจอยมันเขินนะมันเขินด้วยความที่แบบเฮ้ยทำไมเรานึกไม่ออกเลยวะว่าเราเราเป็นคนแบบนี้จะเป็นได้ไหมสักวันหนึ่งอะมันเป็นไม่ได้
แต่เราเป็น
เราเป็นได้
เราเป็นแล้ว
เออเขาเป็นยังไงคนยากของเรา
เออแล้ว เพราะอะไร
เขาดูแบบเขาดูเปลี่ยนไปนะพี่ว่าเขาดูเปลี่ยนไปจาก แอปแฟนนะแอปแฟนมันแบบ
เปลี่ยน
กดดันนะเนาะ
ใช่ใช่ใช่คือแอฟแฟร์จะมีความแบบคือเรื่องนี้มันก็เข้มข้นต่างกันเรื่องที่แล้วจะมีความดราม่าบนแบบรักๆอะไรเงี้ยเรื่องนี้จะมีความแบบเริ่มต้นจากการเป็น เออเป็นคู่แข่งเป็นศัตรูกันอะไรเงี้ยนึกออกปะแล้วมันเลยแบบเวลาอยู่ด้วยกันสองคนเลยตื่นเต้นเวลาทำอะไรมันจะดูแบบ
มันแอบมันแอบทำมันแอบทำ
ใช่มันแอบทำเป็น feel แบบดาราแอบคบกันอะไรเงี้ยนี่นะ
อ้าว
ไม่ใช่หมายถึงว่าเอา
เอา
เราแอบคบกันเออ
เอาเหรอ
ไม่ถึงตอนไหน
เอา
ตอนในซีรีส์ไงเราเราก็ต้องตอบแบบนี้สิ
ใช่คือนะ คือเขาเรียกว่าอะไรนักธุรกิจไอเวอร์ลินกับอเมริกาในเรื่องอ่ะคือค่อนข้างจะ famous อ่ะมีตอนปลอมตัวด้วยพูดได้ไหม
ไม่รู้เหนื่อยแล้ว
มันมีอยู่ในอยู่แล้วนะ
ใช่มีปลอมตัวแบบลึกลับซับซ้อนเนี่ยมันก็ feel
อืม อืม
คือแอบไปไหนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแต่ว่าคู่เลยค่ะคุณเขาก็บอกว่ามันแบบพวกคุณนี่แบบไต่ระดับความพร้อมกันนะ
อ๋อ
แต่ว่าเขาเขาก็จะแบบเขาก็จะแบบไปสร้างความพร้อมไม่แพ้กัน
อะไรตอน เขารู้ได้ไงตอนพวกหนูเล่นเขาหลับ
อ๋อ
เขาบอกเขาอยู่หน้ามอ
อืม หนูว่าอยู่หน้ามอตอนเขาเล่นจริง
เป็นยังไงของเขายังทะเลาะทะเลาะกันอยู่ เงียบ
สมองยังไม่กลับมาแต่
ฮัลโหลลูกหมีเราก็เข้ามาที่สุด
ๆไม่คิดออกแล้วโทรกลับด้วย
สมองยังอยู่ตรงเมื่อกี้อยู่ที่ว่าแบบเออคือจะบอกว่าของน้องเหรอ ของน้องเหรอ
หนูชอบนะหนูชอบหนูรู้สึกว่าตัวละครสองตัวมันดูแบบมันดู contrast กันมันเหมือนแบบมันเหมือนลูกหมี
อืม
ซอนญ่ามันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนไอวารินกับเมริกาดีแต่ว่าจะมีความแบบว่า เบลเล่มันจะมีความ comedy อ่ะมันจะเขาเรียกว่าอะไร
ใช่มันเหมือนตัวตัวแบบตัวในซีรีส์เกาหลีที่มันจะมีความแบบซิทคอมขึ้นมาอันเนี้ยคือยายสีสันคนนี้
แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวพอตอนถึงที่เขาหวานกันอะก็จะแบบ มีการไปซุ่มซ้อมมีอะไรมานะ
หรอ
ต้องซ้อมด้วยเหรอ
เออ ไม่ต้องซ้อม เราไม่ต้องซ้อม
ไม่แต่เขาบอกว่าเขามาแบบเขาจะจับโต๊ะแข่งพวกคุณเลยนะ
อ่ะเรามาวัดกันได้นะคะ
ได้เดี๋ยวหนูรอดูเลยรอดูความโซะน้องเหมือนกันเพราะรู้สึกว่า
เออ เรื่องอะไรก็วัดได้
จิ้นอยู่หนูชอบหนูชอบหนูชอบชอบดู
เพราะว่าคอนเซ็ปต์พวกคุณเออจับมันจับเลย จับตรงไหนจับตรงนั้น
เรื่องนี้มันจะ
เดี๋ยวอ่านหนูพูดก่อนเลยว่า ของสองคนเนี้ยคนลุกอ่ะ
คือ
ไอ้ไม่ไม่อืม
หมายถึงว่าคนเริ่มก่อนอ่ะคือยายตัวจี๊ดค่ะ
อ่า
อืมพูดได้ไหม
อืม
ได้เพราะเมื่อกี้เขาบอกแล้วว่าเขาจะเริ่มก่อน
ไม่รู้ หรอ จะโจกันแล้วเหรอ
ยายตัวจี๊ดนะคะของจริง
จะโจแล้วเหรอ
เออแล้วเราเล่าอ่ะ
ของหนูเรื่องนี้บอกเลย
คุณยิ่งขัดหรือเปล่า
สลับสลับสลับ
สลับ
พูดได้ไหมอ่ะ
สลับ ก็มีมีสลับบ้างเออพูดไปแล้วก็มีสลับบ้างเออพูดพูดไปแล้วพูดไปเลยค่ะ
พูดไปแล้ว คนเนี้ยพูดไปเยอะมากคนนี้ เออ
ก็เหมือนแบบ
สลับ
หลักๆเป็นหมีแต่ว่ามีสลับไหมมีสลับเหมือนเดิมเพราะรู้สึกว่าแบบ ของเชนอะไม่มีอะไรตายตัวอยู่แล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้
เออ แล้วเวลาจับมือตื่นเต้นอยู่วะ
จับมือในในนั้นเหรออ๋อแล้วก็จีจับเหรอ
หมายถึงว่าเธอจับมือกันแล้วตื่นเต้นไหม
เดี๋ยวขอลองจับก่อน
จับแบบไหนมันมีจับที่สามชั่วโมงตอนถ่ายไพลอต
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ตื่นเต้น
จับ
จับแบบมีความลับอ่ะ
แล้ว ตื่นเต้นอยู่
แบบ
เฮ้ยอยู่ดี ไม่ทำให้หมีก็หมีก็ออก
ไม่ใช่หมายถึงว่าพอจับแล้วรู้ว่าเออเนี่ยหมายถึงว่าจับมีความลับคือหมายความว่าเอ้ยเริ่มชอบกันแล้วแล้วจับมันเลยมีความลับ
อันไม่
เราอะมันคิดไม่ถึง
ไม่ใช่แล้วอันนี้หมายถึงในหนังหรือเรื่องจริงเรา
เราอย่า เรื่องจริงคือคิดไม่พึ่งเลยเหรอ
ก็กำลังหนีกำลังงง กำลังจะถามว่าเอาเอานี่
เราหาเราเป็นอะไรอะเรา อุ้มด้วยนะคะ นี่เราเราเรา จะเห็นไหมว่าเขาโป๊ะ
เออเออเออ
เขา
แรกๆก็โซอย่างนี้นี่หนูจำได้พี่ถามว่าแต่แอปแฟร์คืออย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
รบกวน พฤติกรรมแฟนคุณด้วยนะคะ
เฮ้ยอะบางทีพูดไปเรื่อยจนแยกไม่ออกว่าอัน
อย่า
พอพออยากอยากข้ามเส้นตรงนี้ไป
ว่า ว่า
พอแล้วพอแล้วยิ่งพูดยิ่งยิ่งหนักอ่ะ
เนี่ยเขาจับหลังเขาจับแขนละ
กำลังคิดว่าอันไหนคือเรื่องจริงอันไหนคือในซีรีส์มันแยกไม่ออกแล้วบางทีอะสามอะ เอาเหรอเออเออ
เมื่อกี้เขาจับไหล่เราแล้วเราก็จับไหล่เราเขาโอบไหล่เรา
เอาเหรอ โอเค
พอยิ่งพูดยิ่งหนัก
โอ้ยไม่ไหวอะ
ตามคอนเซ็ปต์ลูกหมีแล้ว
เออพูดไม่รู้เรื่อง โอเค
ยังไงพออยู่ด้วยกันมากขึ้นแบบไหนบอกความน่ารักของกันและกันหน่อย เขารอให้คุณอยู่เลยเลย
อ่ะหนูพูดก่อนนี่คือ
ก็
คิดได้แล้วโทรโทรมา
ก็ก็เป็นคนแบบว่าหน้าทะนุถนอมขึ้นแล้วกันรู้สึกว่าตั้งแต่ตัดหน้ามาจะเป็นความแบบ ไม่ค่อยอยากชมเยอะเออใช่ใช่เป็นคนน่ารักอะหมายถึงว่ามีความหวานขึ้นตอนแรกจะมีความแบบดุดุนิดนึงแต่ว่าพอเล่นเรื่องนี้มันมีความน่าแกล้งอะไรเงี้ยเออน่ารักน่ารักเป็นดูมีความเป็นผู้หญิงขึ้นแล้วกันแค่นี้
หวาน
อ้าว
อ้าว
แล้วที่ผ่านมาไม่มี
มันก็มีแต่ว่าเรื่องนี้มันมีความแบบ แบบหนูได้รู้ก่อนหนูชอบ
ชอบ ชอบแกล้งตรงไหน
ชอบชอบชอบแก
แล้วแกล้งทำแบบเออ
โอ๊ย แล้วดูกรรมดิ
กำเป็นรูปเลย ไม่ไม่เป็นไรค่ะก็ใจพี่ก็ใจพี่นางเอกค่ะพี่นางเอกกำเป็นรูปเลยเตรียมไปปากละ ปากใส่พี่เนี่ย
โอเค
ยังไงซอนญ่าลูกหมีน่ารักขึ้นไหม
ลูกหมีน่ารักอยู่แล้ว แต่ว่าคือเรื่องนี้เขามีความเท่อะเสื้อผ้าหน้าผมเขาทุกอย่างคือ เท่มีความหล่ออะเอางี้เลยขนาดขนตาหนามากยังหล่อเลย
อืม
ใจสั่นนะ
ใจสั่น
ไม่หมายถึงว่าคนความเราถ้าคุณใจสั่นทุกคนต้องใจสั่นเหมือนกัน
ใจสั่นอ่ะหนูใจสั่นพูดเลยหมียังสั่นเลย
อ่าใช่ค่ะ เออ
ใจสั่นแค่ไหนไม่รู้ว่าใจสั่นแค่ไหนนะ
โอ้ยตอนนี้ร้อน
ขอยาดมค่ะแป๊บนึง
ไม่ก็อยากรู้ไงก็เลยแบบเอออันนี้ก็ใจสั่นอยู่นะบอกได้เออเออก็ดูว่าจะถามจอดดู
ใช่ค่ะ เหนื่อย
รีวิวใจที่สั่นนะ
ไม่เหนื่อย โอ้ยพอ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 
ได้ยินไหม
ได้ยินไหม
ดีน
ไม่เดี๋ยวเก็บนะเดี๋ยวเก็บนะ อ่ะร้องมาขนาดนี้ได้ข่าวว่ามีเพลงด้วย
อ่าใช่
เอ้ยโอ้ย
โอ้โหสะพูดตั้งนานผู้มีสาระเนี่ย
ร้อง ให้ลูกหมีพูดดีกว่า ลูกหมีชอบมากเพลงนี้ ชอบมากมากเพราะว่า โปรดิวเซอร์ของเราคือใคร
อ๋อพี่ไฮ
ร้องเพลงของเขามาเลย
พี่ไฮไปว่าเพลงส่งยังแบนแซอิงเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเก็บ
ใช่ บอย
ระหว่างเพลงกับคนชอบใครบ้างกัน
อันนี้มัน
หมายถึงโปรดิวเซอร์
อ๋ออ๋อโอเคอ๋อเพลงเพลงจริงๆชอบโอ้โห เฮ้ยเหนื่อยว่ะ
เหนื่อยอะไรขนไม่
เหนื่อยต่อแค่จะบอกว่าเพลงนี้ชอบเพราะว่าติดหูแล้วก็แบบเหมือนมันมีจังหวะให้เต้น
ติดใจไหม
ติดใจ
มีอ่านเพลงนี้มีมีแบบ มีแหละ
มีด้วย
อย่างนี้คืออะไรคะ
หมดเหรอ
แล้ว
พูดไปหมดแล้วจริง
พูดก็ได้ คือกะจะไม่พูดอะแหละ
มันจะก่อนที่เราจะโชว์
เออ
skill แล้วหรอคำที่แล้วอ่ะ
ใช่
เราหลังจากแบบรู้ตัวว่าเฮ้ยจริงเฮ้ยก็เต้นได้เหมือนกันนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ตอนนี้เอ้ยแรปได้เหมือนกันนะเว้ย
ๆเห็นไหมเขาดูเป็นดูดูสนิทกับร่างกายมากขึ้นแล้วร้องเพลงก็
เออใช่
flow ขึ้นเยอะมาก
แบบมันต้องค่อยๆพัฒนาเนาะเป็นเป็นเป็นดารามาปีหนึ่งแล้วเนี่ยก็ต้องต้องสู้หน่อย
อะยังไงรับแล้วเรา
แล้วก็เพลงใช่ไหมคะมีสองเพลงอ่ะพูดแบบสาระแล้วกันเพราะว่าลูกหมี
จะมีสาร
เพลงมีสองเพลงค่ะมีเพลงหนึ่งที่พี่ไอเป็น produce แล้วก็เป็นเอ่ออีกเพลงหนึ่งจะเป็นพี่กรม The Voice ค่ะเป็นเพลงช้าแล้วก็ส่วนเพลงจะเป็นเอ่อ
ค่ะ
medium เต้นได้แต่ว่าเพลงช้าเต้นไม่ได้แล้วแต่ว่าไม่เศร้าเท่าอย่างที่ฉันเป็นของเธอละ
ใช่ค่ะ
แบบภาพแบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่หวานช้าแบบเซ็กซี่
ค่ะเซ็กซี่
เออมันเทียบไหน
อ่ะ ไหนถ้าพูดเขาว่าเซ็กซี่หน่อยดิเมื่อกี้
เซ็กซี่ ถ้ามันแล้วด้วยความ
ทำไมมันดูแปลกๆไหนฉันเรียกว่าคำว่าเซ็กซี่เสีย
เซ็กซี่
ทำไม
เซ็กซี่
พูดเป็นเขา
เซ็กซี่
เขาจะดูมีความแบบ
กลับมารอบนี้ขายขำนะ
อ๋อเหรอคือแบบก็มันก็ดูสัมภาษณ์ดิ
ใครถามตามพี่อะไร
มันจะตลกนี่เราเป็นดาราเราเป็นนางเอก
ก็ ไม่ก็คือบางทีหมีอะ
รีวิวการเป็นดาราหนึ่งปีของเราคิดว่ามันเป็นยังไง
หมีอ่ะหมีร้องเพลงเป็นได้บ้างร้องเต้นได้นิดหน่อยแล้วก็พูดรู้เรื่องขึ้น แล้วก็ได้เรียนบุคลิกภาพแล้วก็
โอเคเชื่อเชื่อ
อ๋อ
เชื่อเดินไม่เหมือนคิงคองแล้วไหนเดินนี้เชิญเดินหนึ่งเก้าหนึ่ง
คือรู้สึกว่าใช่ ใช่ ไม่ได้
step เออ
แต่ว่าถ้าเจอตามท้องถนนเหมือนเดิมนะยังยังบางทีอยากเดินแบบยังอยากเป็นตัวเองนิดนึงคือมันสบายตัวแต่ว่าคือถ้าเดินตามงานก็จะไม่ให้พ่อกับแม่ผิดหวังเพราะว่าเขาส่งไปเรียน
ใช่ค่ะอุ้ยเสียงหาย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อะไรคะรีวิวรีวิวที่ดาราหนึ่งปี
หนึ่งไปให้หนูรีวิวเขาใช่ไหมเขาเอ่อพูดรู้เรื่องขึ้นจริงๆแต่ว่า
เออ
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มีเรื่องราวมากมายมองตารู้ใจกันแบบ
เออ
ง่ายดายมากอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า มีความตา มีความ shining ขึ้นเยอะเดี๋ยวนี้แบบว่ารู้แล้วว่าแบบเวลาออกงานเราจะแบบ
อืม
อย่างนี้อย่างนี้ ดูโตขึ้นละกันอ่ะสวยขึ้นด้วยลูกหมีสวยขึ้นจริงๆนะพร้อมใช่ไหม
อ่า อ่าไหนเอารีวิวความเป็นดาราหนึ่งปีของเราดู
หมีรีวิวให้ป่ะล่ะอ่าหมีสลับรีวิว
ช่วงนี้เป็นไงบ้าง
สวย
ให้ให้เรารีวิวตัวเองก่อนให้ได้
อารีวิวตัวเองเหรอแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็โตขึ้นเยอะมากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
พอได้เจอคนมากมายเจอเจอพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกหนูพูดเก่งขึ้น ค่ะพี่ๆอะไรอย่างงี้แล้วก็พอผลงานมากขึ้นมันก็ทำให้เราได้แบบเหมือนเพิ่ม
เออ
skill ความแบบว่า เรื่องของ acting มากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่จริงจังมาสาระมันไม่ตลก
อืม
ค่ะให้พี่ดาราตัวใหญ่ดูคนสวย
รีวิวหน่อยอะ
สวยสวยขึ้นทุกวันค่ะแล้วไม่รู้ไปทำอะไรมาไม่รู้สวยสวยแบบว่าแบบว่ามีความแบบสวยขึ้นแต่ดูไม่ออกว่าทำอะไรอ่ะแล้วเออ
จิ้มจิ้ม
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาเป็นคนที่แบบมั่นใจขึ้นเออเขาเป็นคนที่คอยบอกให้หมีมั่นใจด้วยนะหมายถึงว่าช่วยช่วยชูกันไปให้แบบเออจูงมือกันไป อืมเท่านั้นแหละสวยน่ารัก มีความอ่อนโยนขึ้นแล้วก็มีความ แต่ว่ามีความเนี่ยหนึ่งอย่างที่ไม่เปลี่ยนเลยคือความแบบ take care คนอื่นเหมือนเดิม จากวันแรกจนถึงวันนี้ยังมาห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองด้วยซ้ำเนี่ยน่ารัก
เรียกได้ว่าก็มีพัฒนาการการเป็นพี่ดาราทุกคน
ใช่ค่ะ
อ่างั้นพี่ดาราฝากที่แบบพี่ดารานิ่งๆเดี๋ยวขายสวยให้แม่ภูมิใจ
โอเค โอเคค่ะมาเลย
ได้เลยค่ะ
มาค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ HarmonySecret นะคะกำลังจะ on แล้วเดือนกรกฎาคมค่ะวันที่ยี่สิบหกวันเสาร์
ใช่ค่ะเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็สามารถรับชมเวอร์ชัน uncut ได้ที่ ไอ ซี อี นะคะ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว ดอท คอม ค่ะ ที่เดียวเท่านั้นเลยค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็ฝากติดตามเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราด้วยนะคะก็น่าจะได้ฟังตอนที่ซีรีส์ on พร้อมๆกันเนาะ
ใช่ น่าจะเป็นนาน first episode น่าจะได้รับชม เอ้ย รับชม
อืม
รับชมแล้วก็รับฟังพร้อมๆกัน
ค่ะ
ตัวนี้พี่โสดจะมีแบบคนแฟนไปดูบ้าง
ส่วนนี่รอเลย
อยู่แล้ว เอาหนูพูดได้เลย
ไอ้ยพูดได้ปะวะรอรอชวน
ชวนดังๆอ่ะ
เอารอ
ชวนดารา
ชวนดีรอ
แน่นอนค่ะ เราจะได้เจอกันในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะคะ
ค่ะก็
ที่เดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกค่ะ
ใช่ค่ะจริงๆบอกวันไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อแฟนๆต่างชาติเนี่ยเขาจะได้เตรียมตัวหาวันให้ว่างแล้วก็บินมาหาพวกเรานะคะ
ใช่
ก็ไปดิไปดิ
ไปนี่แล้วขอบคุณค่ะ
เออ ไปดีรออะไร
ขอบคุณค่ะ
อะไรลูก โอ๊ย ดาราหนึ่งปีไม่ช่วยอะไรเลยพี่ ยาก อ่ะลูกพี่อ่านก่อนนะคะ อ่ะเอาเลยฮะมาถ่ายรูป เอาเลยเอาถ่ายเลยครับ เออ อ่ะพี่คิมอ่ะ
โตแล้วนะ ก็เด็กๆเอาเด็กๆแล้วกันมา
ขอถ่ายรูปแบบน่ารักน่ารัก ขอถ่ายรูปแบบน่ารักน่ารักหน่อย
น่ารักน่ารักเนาะเป็นเด็กๆเหมือนเดิม
นี่นี่กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
อันนี้ ได้ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เฮ้ย เธอชอบเขาตัดหน้ามาล่ะ
เออชอบมันดูหวานหวาน
เออ